เราก็รวมยอดทางด้านเครดิตทั้งหมดนะครับคือตัวเลขทั้งหมดเนี่ยนะครับรวมกัน และโอนเข้าบัญชีกำไรขาดทุนนะครับ ผมจึงเดบิตด้วยบัญชีกำไรขาดทุน ด้วยยอดเท่ากับ 223,090.67 นี่คือในงบกำไรขาดทุนนะครับงบกำไรขาดทุนนั้นเราจะโอนเข้ากำไรขาดทุน ส่วนงบต้นทุนผลิตเราจะโอนเข้าต้นทุนผลิตเสร็จ เนี่ยครับนี่คือหลักที่เราควรจะต้องเข้าใจนะครับ งบต้นทุน ผลิตนะครับโอนเข้าต้นทุนที่ผลิตเสร็จ งบกำไรขาดทุนโอนเข้าบัญชีกำไรขาดทุนนี่คือการที่เราเนี่ย ปิดบัญชีที่อยู่ทางด้านเดบิตนะครับเอาไปไว้ด้านเครดิตแล้วโอนเข้าบัญชีกำไรขาดทุนดังนั้นคำอธิบายก็จะต้องบอกว่า ปิดงบกำไรขาดทุน ทางด้าน เดบิต ต่อไปเราก็จะปิดงบกำไรขาดทุนทางด้านเครดิตบ้างนะครับ งบกำไรขาดทุนทางด้านเครดิตนะครับผมก็จะไปที่งบกำไรขาดทุนในกระดาษทำการด้านเครดิต นี่คืองบกำไรขาดทุนนะครับ เราดูด้านเครดิต ตัวแรกเลยนะครับก็คือยอดขายสินค้านะครับ เรามีขายสินค้าเท่ากับ 723,560 นะครับ เราก็เอาไปไว้ทางด้านเดบิตนะครับ ขายสินค้า 723560 ต่อไปนะครับมีอีกไหมนะครับด้านเครดิต ก็จะพบอีกหนึ่งรายการนะครับ ด้วยยอด 10,000 นะครับที่อยู่ด้านเครดิต 10,000 นั้นก็คือสินค้าสำเร็จรูปปลายงวดนะครับ 10,000 หมดแล้วนะครับไม่มีรายการใดแล้วที่เคยบันทึกทางด้านเครดิตในงบกำไรขาดทุน แล้วเราก็โอน2บัญชีนี้นะครับเข้าบัญชี กำไรขาดทุน รวมกันนะครับจะได้ยอดเท่ากับ 733,560 และอธิบายรายการว่า ปิดงบกำไรขาดทุน ทางด้าน เครดิต คือเราปิดยอดที่อยู่ทางด้านเครดิตเอาไปไว้เดบิตนั่นเอง สุดท้ายนะครับเราจะต้องปิดบัญชีกำไรขาดทุนนะครับ บัญชีกำไรขาดทุนก็เป็นบัญชีชั่วคราวเหมือนกันนะครับ ก็ต้องปิด การปิดผมก็จะเปิดบัญชีแยกเพศบัญชีกำไรขาดทุนขึ้นมานะครับ กำไรขาดทุน เราเคยบันทึกกำไรขาดทุนตอนที่ปิดบัญชีเนี่ยนะครับ อยู่ทางด้านเดบิตด้วยยอดนี้ 223090.67 นะครับ ด้านเดบิต 223090.67 และเราก็เคยเครดิตกำไรขาดทุนด้วยยอดนี้นะครับ ก็ไปทางด้านเครดิต 733560 เอามาลบกันสองฝั่งนะครับ จะมียอดอยู่ทางด้านเครดิต ผลต่างนั้นก็คือ 510,469.33 เมื่อมันมียอดอยู่ทางด้านเครดิตนะครับ เราต้องการจะปิดบัญชีกำไรขาดทุนแล้ว เพราะว่าบัญชีกำไรขาดทุนเป็นบัญชีชั่วคราวนะครับ เราก็เอามันไปไว้ด้านตรงข้าม ผมจึงเดบิตด้วยบัญชีกำไรขาดทุน ด้วยยอดที่เป็นผลต่างนะครับ 510469.33 และโอนบัญชีกำไรขาดทุนนั้น ก็คือเราปิดกำไรขาดทุนเข้าบัญชีกำไรสะสมครับ เหตุผลที่ปิดเข้าบัญชีกำไรสะสมก็เพราะว่าเรากำลังทำบัญชีให้กับบริษัทจำกัดอยู่นะครับ บริษัทจำกัดเนี่ยมีบัญชีหมวด 3 คือบัญชีทุนเรือนหุ้น ดังนั้นมันก็จะมีบัญชีหมวด 3 อีกตัวหนึ่งก็คือบัญชีกำไรสะสม บัญชีกำไรสะสมก็เป็นที่รวมของกำไรที่เกิดขึ้นในแต่ละปีนะครับ ดังนั้นกำไรปีนี้มีเท่ากับ 510,469 ก็จะต้องโอนเข้าบัญชีกำไรสะสมเอาไว้นะครับ 510469.33 และอธิบายว่า ปิดกำไรขาดทุน เข้ากำไรสะสมนะครับ